สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel เลทิปครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวชมลานกางเต็นท์ของที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับ ผมเดินทางออกจากจังหวัดพิษณุโลกมุ่งหน้าสู่อำเภอชาติการ โดยใช้ถนนหลวงหมายเลข สิบเอ็ด มุ่งหน้าสู่อำเภอชาติการเข้าสู่ตำบลบ่อภาค เมื่อถึงตำบลบ่อภาคให้ใช้ถนนหลวงหมายเลข หนึ่งสองหกแปด ไปยังที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับ เรามาถึงกันแล้วครับ ลานกางเต็นท์และที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับ
แหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับ หนึ่ง มีน้ำตกภูสอยดาว สอง ลานกางเต็นท์ที่อุทยาน ชมทุ่งดอกหงอนนาค ยอดภูสอยดาว กิจกรรมนอนดูดาว เดินป่าศึกษาธรรมชาติประมาณนี้ฮะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลทิปนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับอำเภอชาติการ เข้ามาทางอำเภอชาติการครับ แต่เป็นพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถและเป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับ ที่นี่ก็จะเป็นจุดรับนักท่องเที่ยวครับ จากจุดนี้ขึ้นไปทางขึ้นเพื่อขึ้นไปที่ลานสวนสนครับของอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวอีกทีหนึ่งจะมีรถรับนักท่องเที่ยวจากบริเวณนี้ เพื่อขับพานักท่องเที่ยวไปจุดจอด แล้วก็ลงเดินขึ้นไปประมาณ หก กิโลครับขึ้นไปที่ลานสวนสนเป็นลานกางเต็นท์ทุ่งดอกไม้กว้างสวนสนกว้างครับอยู่เขตติดต่อกับประเทศลาวเลยอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ สามารถเอาสมุดของสมุดปั๊มตาอุทยานมาปั๊มตาได้ที่นี่ครับ วันนี้เจ้าหน้าที่ที่นี่แจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวเต็มอัตราครับประมาณ สี่ร้อย คนเดินขึ้นไปที่ลานสวนสนอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับ จุดบริการนักท่องเที่ยวจุดที่หนึ่งรับสัมภาระนักท่องเที่ยวขาขึ้นครับ นี่ก็จะเป็นอาคารรับนักท่องเที่ยวขาขึ้น ถ้าจะให้ลูกหาบยกขึ้นให้ก็ต้องมาชั่งกิโลกันที่นี่ ไปดูบ้านพักและลานกางเต็นท์ด้านล่างครับ ตรงบริเวณที่ทำการอุทยานครับ อยู่ตรงนี้ที่ทำการอุทยาน อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก เพื่อรับรองนักท่องเที่ยวที่มาพัก แล้วก็วันรุ่งขึ้นส่วนใหญ่จะนิยมเดินขึ้นไปที่ลานสวนสนครับ ด้านล่างก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ด้านบนขึ้นมาก็จะเป็นบ้านพักอุทยาน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำการอุทยาน ไปเดินดูลานกางเต็นท์ด้านล่างกันครับ ลานกางเต็นท์นี้จะอยู่ติดกับน้ำตก ไม่ใช่น้ำตกเป็นลำธาร ก็จะเป็นที่จอดรถของนักท่องเที่ยวด้วย ก็จะจอดกันแถวริมข้างทางนะครับ ประมาณเลาะริมลำธารไปเนี่ยก็จะเป็นแค่เพื่อกางเต็นท์ครับ ก็มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณสิบหลังได้ แล้วก็สามารถมานอนกางเต็นท์กันได้ที่นี่ ประมาณห้าสิบหลังก็ยังได้ มีห้องน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยว มีห้องน้ำรอบทิศทางครับสำหรับลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าด้านบน ส่วนใหญ่ก็จะนิยมนอนพักแค่คืนเดียวครับ แล้วรุ่งเช้าก็จะขึ้นไปเดินป่าเพื่อขึ้นไปที่ยอดภูสอยดาวกัน แต่วันนี้ผมไม่ขึ้นไปครับ เพราะว่าวันนี้เต็มแล้ว สี่ร้อยห้าสิบ คน เต็มพิกัดของลานยอดภูสอยดาวที่จะรับได้ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานี่ยังไม่พีคสุดนะครับ พีคสุดช่วงหน้าฝนครับเดือนกันยาจะสวยกว่านี้ครับ ประมาณเดือนกันยานี่จะสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวรอ ขึ้นรถรับส่งขึ้นไปที่ จุดเดินป่าครับ ก็จะลงทะเบียนกันที่นี่ เตรียมของที่นี่กัน แล้วให้รถไปส่งเพื่อเดินขึ้นไปที่ยอดภูสอยดาว
สำหรับทริปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ